สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ทุกคนได้ดู เหรียญ ที่เขาว่าเก๊กัน นะ แต่ผมอะ แหมช่างเป็นเหรียญเก๊ที่สวยจริงเชียว เอาเป็นว่าผมเห็นตามท้องตลาดที่เขาขายกันองค์ละหลายบาทอะโอ้โหไม่มี เม็ด ตาด้วย แต่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่มีเม็ดตาแล้วสวยมากผมชอบมากผมรู้สึกว่าเขาสวยเป็นเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงปี 2466 ซึ่งเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญที่2นะครับที่ผมได้มาเพราะว่าก่อนนี้ผมเคยได้แบบนี้มาเหรียญนึงเขาก็บอกเก๊อย่างเงี้ยเราก็ด้วยความไม่รู้ <laughs> เราก็เอาไว้วัดอีกแหละ แต่พอมาตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า พระแท้เขาสวยครับ ทุกคนดู นี่เหรียญที่วงการบอกว่าเก๊กันนะ เดี๋ยว ปึ๊บ เนี่ยถ้าเหรียญแบบนี้นะผมบอกเลยถ้าเหรียญนี้เข้าไปอยู่ในวงการนะเขาจะบอกว่าอุ้ยเก๊ อุ้ยเหรียญนี้เก๊ แต่ดู เป็นเหรียญเก๊ที่มี ความคมชัด นะ เนี่ยเหรียญเก๊ แล้วผมกล้าพูดเลยว่าไปดูได้เลยเหรียญของ คนที่เซียนดังๆหลายๆคนเวลาเขาเอาลงโชว์กันนะ ผมไม่เคยเห็นของเซียนคนไหนเลยนะที่มีเม็ดเนี่ย เม็ดตามันเหรียญเนี่ยแบบเนี้ยดูดิ ดูความคมดิเนี่ย คมมาก สวยมากด้วย แล้วดูเส้นพวก อิสริยยศพวกนี้นี่ดูความคมของเขาคม เหลี่ยม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเก๊เขาดีกว่าเหรียญที่เซียนเล่นเนี่ยเหรียญเก๊เป็นเหรียญเก๊ที่สวยกว่าของเซียนอีก <laughs> งงเหมือนกัน ดูทั้งแบบเก่าถ้าดูข้างหลังดูความคม เทวดาราชรถ 2466เนี่ย แล้วดูการเจาะหูเห็นไหม เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับผมฟันธงให้เลยว่าเป็นเหรียญหล่อแน่นอน เพราะว่า เหรียญเขาเป็นผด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 แบบนี้เนี่ยมันเกิดจากวิธีการหล่อแน่นอนครับ แต่ถึงจะเป็นเหรียญหล่อแต่ก็เป็นเหรียญหล่อที่สวยมากนะผมว่าสวยมาก นี่มือดำเลยนะผมขัดผมแต่งแบบอยากรู้ไงเราอยากรู้ด้วยความอยากรู้ดำมาแล้ว บางครั้งมันก็ต้องพิสูจน์กันหน่อย เอาเป็นว่าเนี่ยต่อให้เก๊นะผมบอกเลยว่าผมก็เก็บ สะสมผมรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างอะเหรียญเก๊ที่แบบว่าเซียนเขาว่าเก๊กันอะ โอ้โหสวยกว่าเหรียญแท้ที่เขาขายกันองค์เป็นแสนเป็นล้านอีก เก๊ได้ดีอะผมก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าสมัยนี้ เก๊เขาสวยกว่าเหรียญแท้สากล <laughs> ก็แปลกนะดูดิเนี่ยแบบเนี้ยเขาจะบอกเหรียญเก๊ มีเม็ดความดูความคมสิ นี่ระดับเหรียญระดับลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะคุณคิดดูว่าเอาคิดเล่นๆนะ เหรียญระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินน่ะ สร้างเหรียญมาโดยไม่มีเม็ดตา เป็นไปได้ไหม ผมว่ามันไม่ใช่หรอกมั้งคือถ้ามันไม่มีเหรียญนี้เกิดขึ้นผมก็อาจจะเชื่อไงประมาณว่าเหรียญเนี่ยมันเราไม่เคยเห็นใช่ไหมว่ามันมีเม็ดตาแต่เนี่ยมันมีแล้วไงนี่ไงดูสิ เนี่ย ถ้ามีเม็ดตาด้วย คมด้วยสวยด้วย เห็นไหม แล้วนะมีมิติมากผมบอกให้ถ้ามองหน้านี้เป็นหน้าหนุ่มนะ แต่พอเราพลิกไปพลิกมาบางทีหน้าของท่านน่ะ ดู เป็นอีกหน้าหนึ่ง แต่พอมองอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่ง ทุกคนดูนะ แล้วพอมองหน้านี้นะ ก็เป็นอีกหน้าหนึ่ง ดูท่านเด็กลง แล้วพออันนี้ เห็นไหม พอพลิกมุมนี้ นี่ คุณดูศิลปะเลยแบบโหยแบบ เนี่ยแบบเนี้ยเก๊เหรอดูดิเนี่ย นี่ถ้าอยู่หน้านี้นะดูนะปึ๊บ แต่พอผมเป็นแบบนี้นะเราจะเห็นว่าหน้าพระพักตร์ของท่านจะเปลี่ยนไป เห็นไหม คือหน้าของพระองค์จะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเปลี่ยนมุมแล้วก็เปลี่ยนองศา เห็นไหม คือเขาแบบโอ้โห เนี่ยเหรียญแบบเนี้ย เอาเป็นว่าใครมีนะแล้วใครคิดว่าเก๊นะ เอามาผมรับ ผมเช่าจริงนะผมรับเลยมาเอามาเลย ราคามาคุยกัน นี่ เป็นแบบนี้นะครับข้างหลังเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยนะคือตรงเนี้ย ครับ จะมีเป็นแท่งขึ้นมาฟืดนี่ขึ้นมานี่เลย นี่แหละครับ ดูข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าไม่ต้องอะไรมากนะข้างหน้าเขามีเม็ดคือของ เสด็จเตี่ยจะมีเม็ดตาข้างในแบบคมๆเลยครับนี่ครับ เนี่ย เอาเป็นว่าเป็นเหรียญเก๊ที่ใครบอกว่าเก๊ผมก็เก็บอ่ะดิ ผมเก็บด้วยใครจะบอกว่าเก๊ผมช่างผมไม่สนใจครับผมถือว่า สำหรับผมนะ พระสุ คือพระสวยหรือว่าเหรียญที่เขาสร้างสวยๆหรือไม่มีคำว่าเก๊ไม่มีคำว่าเก๊1,000,000%ครับ 100%เหรียญสวยไม่มีเก๊ เหรียญเก๊คือเหรียญที่ไม่สวย ยิ่งถ้าเหรียญเก่าด้วยเหรียญสวยด้วย ตัดคำว่าเก๊ทิ้งได้เลยครับ นั่นในความคิดของผมนะส่วนพี่ๆท่านอื่นจะคิดยังไงอันนั้นเรื่องของพี่ๆโอเคครับทุกคนสวัสดีครับ